สวัสดี ครับผม ไม่ได้เจอกัน 2 วันติดๆนะครับ ขออนุญาตนะครับพักผ่อน วันนี้กลับมาแล้วนะครับกับเบนซ์เซ็นเตอร์ในช่องทาง YouTube นะครับผม 2 วันที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามในครอบครัวของเราก็สดชื่นเต็มเครื่องกันเหมือนเช่นเคยนะครับ หน้าบ้านหรือหน้าช่องอาจจะไม่ได้ให้แนวทางไป 2 วันติดๆ วันนี้กลับมาพร้อมความสดชื่นหวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอนนะครับ รับรองความสดชื่นแน่นอน ด้วยโปรแกรมฟุตบอลที่มันน่าสนใจนะครับยูโรป้ารวมไปถึงยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก่อนที่จะมารับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลของเบนซ์เซ็นเตอร์ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางของเบนซ์เซ็นเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางของเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยและใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับผมอย่าลังเลถ้าลังเลรับรองว่าคุณจะพลาดแนวทางดีๆในครอบครัวกันอย่างแน่นอนเข้าช่องทางนะครับผมครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์ง่ายนิดเดียวเองนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแนวทางดีๆทัศนฟุตบอลดีๆและนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีสาย 45 นาทีแรกมองบนๆไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวช่องทางง่ายนิดเดียวนะครับผม add ไลน์มาตามนี้เลยนะครับ BZ911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าและอีกหนึ่งช่องทางเข้าครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์ไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะมีช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลมาเอาแนวทางดีๆที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าโลกออนไลน์มาเอาแนวทางดีๆที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องที่หมู่บ้านเบนซ์เซ็นเตอร์กันได้เลยอ่ะไม่รอช้าวันนี้หลังจากที่เราห่างหายกันไป2วันนะครับประเดิมคู่แรกสวยๆเลยกันโชเซเรียอาอิตาลีคิกออฟเวลา 2:45 นาทีโตริโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอถ้ามองถึง head to head ที่เจอกันนะครับผมในเลกแรกในบ้านลาซิโอ ลาซิโอชนะโตริโน่ไปถึง2-0 มาดูผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมหน่อยโตริโน่นะครับผมใน5เกมหลังสุดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยเป็นการชนะมา2เกมและเสมอ3เกมนัดล่าสุดคือเปิดบ้านชนะเลเซ่มา2-0 ส่วนทางฟ้าฝั่งของทีมเยือนลาซิโอนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญาทีมที่มีระบบดีซะเหลือเกินในฤดูกาลนี้1-2 ถ้ามองจากเกมล่าสุดเลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าลาซิโอเล่นดีก็ตามจริงแต่จบสกอร์ไม่ได้โดนโบโลญญาลงโทษไปถึง2ลูกแล้วพลิกกลับมาชนะถ้ามองตามจริงวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างโตริโน่เปิดมานะครับ HDK ต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะได้กินเต็มๆ ส่วนทางนะครับผมลาซิโอวันนี้ถ้าทำได้แค่เสมอนะครับผมก็ได้เฮครึ่งแล้ว ถ้าวันนี้โตริโน่ทำได้แค่เสมอก็ได้หูขาดข้างหนึ่งดูจากกระแสณวันนี้แล้วนะครับไม่ขอเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะกระแสคู่นี้ถ้ามองถึง head to head ที่เจอกัน จะยิงกันไม่ค่อยเยอะ แนะนำว่ามุดต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันได้เลย ยิงรวมกันไม่ถึง 3 ประตูแน่นอนสำหรับลาซิโอเจอกับโตริโน่วันนี้ แนะนำมุดต่ำเต็มระบบเลย ไม่รอช้าลุยกันต่อในคู่ที่ 2 ขอมองที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 ระหว่าง เอเอสโรม่าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนอร์ดนะครับนัดแรกที่เจอกันนะครับผมเสมอกันมา1-1เฟเยนูร์ดนำโรม่าก่อนนะในครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังโรม่ามาตามตีเสมอ มาดูผลงานโรม่ากันหน่อยนะครับ5เกมหลังสุดชนะไปถึง3เกมแพ้1เกมและก็เสมอ1เกมคือเกมที่เจอกับเฟเยนูร์ด มาลุยกันต่อในคู่ที่ 3 ทีนี้ยังอยู่ที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟเหมือนเช่นเคยระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยัง บอยส์นะครับผมนัดแรกนะครับในบ้านยัง บอยส์เป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่บุกไปถล่มถึงถิ่น3-1 มามองแล้วนัดนี้นะครับผมลิสบอนในการที่เป็นเจ้าบ้าน HDK เปิดมาต้องทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะได้เต็มๆถ้ามองถึง head to head อย่างเดียวเลยบอกได้ว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมฉี่ทางยัง บอยส์ยับยับเจอกันมา 2 ครั้ง 2 คราว เป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ดูดีกว่า รวมไปถึงสปอร์ติ้งลิสบอนใน 5 เกมหลังสุดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลย เป็นการชนะคู่แข่งตลอดเลย 5 เกมหลังสุด แถมยิงคู่แข่งได้ถล่มทลายด้วย นัดล่าสุดในลีกบุกไปชนะโมไลเลนเซ่2-0 ด้วยความมั่นใจณตอนนี้เบนซ์ยังเชื่อว่าสปอร์ติ้งลิสบอนถ้ามาเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่ง ศักยภาพทีมตัวต่อตัวยังเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนดูเหลื่อมกว่ายัง บอยส์มาก กับ HDK วันนี้เชื่อได้ว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนัดแรกอาจจะตุนมาแล้ว 3 ลูกก็ตามจริง แต่ยังเชื่อแนวรุกสปอร์ติ้งลิสบอนว่าวันนี้จะเปิดบ้านอัดทางยังบอยได้ไม่ต่ำกว่า 2 ลูกอย่างแน่นอน คู่ที่ 3 เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนจะยิงทะลุ HDK ที่ตัวเองตั้งมา แล้วจะเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในรายการยูโรปาลีกได้อย่างแน่นอน นี่คือ 3 คู่ที่น่าเชียร์วันนี้ ชอบจัดขัดสวนไม่ว่ากันขอสรุปให้กันอีกหนึ่งรอบสำหรับ 3 คู่ที่น่าเชียร์วันนี้ คู่แรกนะครับผมโตริโน่เจอกับลาซิโอเบนแนะนำว่าให้เลือกเชียร์มุดต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันอย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้ คู่ที่ 2 แนะนำให้เลือกเชียร์ที่ เอเอสโรม่า และคู่ที่ 3 เลือกเชียร์ที่สปอร์ติ้งลิสบอนรับรองความสวยงามกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ดูบอลด้วยความสนุกนะครับ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม